บอกพี่รปภพี่ผมมาหาผู้หญิงห้องนี้ครับเคก็บอกชี้ก็อยู่ว่าอยู่ห้องริมนะ
อืม
ผมก็เลยเดินดึงๆขึ้นไปเดินขึ้นไปเรื่อยๆยันถึงห้องที่น้องเขาอยู่ผมไปถึงห้องปุ๊บเนี่ยผมก็เลยเคาะห้อง
ครับ
ป๊อกป๊อกป๊อก พี่ถึงห้องแล้ว
อา
เปิดประตูให้พี่หน่อย มันมีเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้พอสิ้นเสียงคนลากเก้าอี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ประตูมันปลดล็อกประตูมันก็ค่อยเปิดไปเอง
ครับ
ผมเห็นน้องเขาอะกำลังผูกคออยู่กับพัดลม
เฮ้ยคุณบอย
ผมรีบวิ่งไปคว้าตัวน้องเขาแต่ปรากฏเหมือนกับว่า
อาๆ
น้องเขาจะ เหมือนจะหมดสติอะ
ครับ
ผมทำอะไรไม่ถูกเลยจุดนั้นแหละ
ครับ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมือไม้สั่นแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้วกดอะไรทำอะไรไม่ถูกนึกขึ้นได้มีรปภอยู่ ผมก็เลย อุ้มน้องเขาพร้อมกับเอาขาเกี่ยวเก้าอี้มาเพื่อที่ว่าเอาน้องเขาให้อยู่บนเก้าอี้จะได้ไม่รั้งคอมาก
อืม ครับ ครับ
แล้วผมเองก็รีบวิ่งลงไปเพื่อที่ไปตามพี่รปภบอกว่าให้โทรเรียกรถกู้ภัยหรืออะไรมาทีพี่บอกพี่รปภเสร็จปุ๊บผมวิ่งกลับมา
อา อืม
เราได้ยินเสียงแล้วว่าพี่รปภกำลังวิ่งตามเราขึ้นมาน่าจะโทรประสานงานกับทางหน่วยกู้ภัยเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ปรากฏว่าผมมาถึงห้องตอนที่ผมวิ่งออกไปผมจำได้เลยว่าประตูผมเปิดเพราะผมรีบ
อืม
รีบเปิดประตูแล้วรีบวิ่งลงไปเลยแต่พอผมขึ้นมาที่ห้อง
อืม
ประตูถูกปิดอยู่
ครับเฮ้ย
ใช่ประตูถูกปิดอยู่ประตูปิดอยู่ไม่เท่าไหร่พอผมเปิดประตูขึ้นไปผมตกใจยิ่งกว่าเก่าอีก
อาอา อา
ห้องนี้เป็นห้องที่เก็บทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลย
อา
ไม่มีคนอยู่ในห้อง
ไม่มีเก้าอี้
ไม่มีทุกอย่างอยู่
ไม่มีศพ
ไม่มีอะไรเลยทุกอย่างเหมือนกับห้องนี้ถูกปิดมานานมากแล้ว
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์
ผมก็เลยหันหน้าไปบอกพี่รปภพี่ขอโทษทีนะพี่
อา
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พี่รปภบอกผมว่า คุณหลอกผม
อา
แล้วก็ <chuckles>